ทุกท่านครับหลังจากที่เราไปเก็บ น้ำผึ้งมานะครับนี่ครับ ซากปรักหักพังที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็น รวงรังของผึ้งที่ มีตัวอ่อน ประมาณ 30% นะครับอีก 70% ก็จะเป็นส่วนของน้ำผึ้งนะครับ นี่ครับทุกท่าน รังนี้ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วนะครับรวมทั้งหมดนะครับ ได้7กิโลนะครับก็จะหัก น้ำหนักที่เป็นตัวอ่อนแล้วก็รวงรังของผึ้งออกน่าจะเป็น2โล ส่วนที่เหลือน่าจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 กิโลนั่นก็คือน้ำหวานของผึ้งนะครับ ถ้าคิดเป็นจำนวนขวดก็คิดว่าไม่ต่ำกว่า 3-5 ขวดแน่ๆ นะครับ ทุกท่านครับให้ลองคิดเล่นๆถ้าทุกท่านมีผึ้งโพรง เลี้ยงอยู่ในครอบครองนะครับถ้าปีหนึ่ง ท่านเก็บน้ำผึ้งได้1ลังนะครับ แล้วได้น้ำผึ้ง3ขวดต่อ1ลังนะครับ ถ้าท่านมีผึ้งโพรง1ลังท่านจะมี น้ำผึ้งไว้ทาน3ขวดต่อ1ปีนะครับแต่ถ้าท่านมี รังผึ้ง10ลังนะครับปีหนึ่งท่านจะมีน้ำผึ้งไว้ทาน30ขวดนะครับแต่ถ้าท่านมี รังผึ้งนะครับ100ลังปีหนึ่งท่านจะมีน้ำผึ้งโพรงไว้ทานนะครับเหลือทานก็จำหน่ายจะอยู่ที่ประมาณปีละ300ขวดนะครับอันนี้คิดคร่าวๆเฉลี่ยให้ทุกท่านได้ดูนะครับบางรังอาจจะได้น้อยกว่านี้บางรังอาจจะได้เยอะกว่านี้ก็เฉลี่ยกันไปนะครับให้ทุกท่านลองคิดดูแล้วกันนะครับสำหรับอิสรภาพในการเลี้ยงผึ้งโพรงเลี้ยงวัวเราต้องตื่นเช้าหาหญ้าให้วัวกิน เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเราต้องตื่นแต่เช้ามาให้อาหารให้น้ำแต่เลี้ยงผึ้งโพรงท่านจะตื่นเที่ยงตื่นบ่ายนะครับผึ้งโพรงก็ยังไม่อดตายนะครับเพราะว่าเขาตื่นเช้ากว่าเราเพื่อมาหากินนะครับ ก็เป็นที่มาของคำว่าผึ้งเลี้ยงคนคนเลี้ยงผึ้งนะครับโอเคครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมทักทายคลิปนี้ท่านใดที่สนใจเรียนรู้ผึ้งโพรงก็นะครับทยอยทักไลน์กันเข้ามา 0885578383 ทักไลน์เบอร์นี้นะครับหรือติดตามนะครับทางช่อง YouTube ก็ NutSmile นะครับหรือทางแฟนเพจ Facebook ก็ผึ้งโพรงอุดรธานีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ